สวัสดีค่ะสำหรับ เอฟ ซี และแฟนๆทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเปิดดวงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลย ว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรบ้างการเงินการงานความรักสุขภาพ วันนี้จัดเต็มเนาะอาจารย์ให้หวยก่อนแล้วกัน นะให้เลขเด็ดเสริมดวงนะคะให้คุณไปวิ่งเอาวิ่งบนวิ่งล่างก็จะมานะเลขสี่เลขแปดเลขหนึ่งเลขหกเลขเก้าเป็นเลขรวยรวยเฮงเฮงของท่านนะคะเลขสองตัวมาสี่แปดหนึ่งศูนย์สองหกเจ็ดเก้าสามห้าห้าสาม สามตัวเก้าหนึ่งหก เก้าหกหกเก้าย้ำนะคะเลขเด่น เลขเด่นวิ่งสี่แปดหนึ่งหกเก้านะคะสี่แปดหนึ่งศูนย์สองหกเจ็ดเก้าสามห้าห้าสามแล้วก็เก้าหนึ่งหกเก้าหกหกเก้าก็ประมาณนี้ไปวิ่งเอาใครมีโชคมีลาภถูกหวยก็สามารถโอนเงินบริจาคให้จานีน่าใต้ YouTube นะคะจะทิ้งเลขบัญชีไว้คุณคลิกเข้าไปใต้ลิงก์เลยนะคะสำหรับแฟนคลับแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ทำบุญประมาณนี้เนาะมาดูดวงสำหรับเจ้าชะตาลัคนาราศีสิงห์ต่อนะวันนี้เราจะดูดวงด้วยโหราศาสตร์กัน ดูสิ อ๋อโหราศาสตร์ เนี่ย ดู โหราศาสตร์ไทย โอ้ยช่วงนี้คนหัวชอบมันเยอะจัง อันนี้โหราศาสตร์เนาะ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะดูซิว่า ลัคนาราศีสิงห์มีดวงอะไรมั้งเนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะที่ยังรักและคิดถึงกันอยู่เนาะเป็นแฟนสุดรัก เมษพฤษเมถุนกรกฎสิงห์ราราศีสิงห์มีดาวราหูเนาะราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์เจ้าเรือนชะตาก็ทับไม่ค่อยดีนะสุขภาพ ไม่ค่อยดีเลย นะเจ็บเจ็บแน่นทรวงอกลิ้นปี่ นะบริเวณหน้าอกทรวงปอด ทั้งหลาย ระมัดระวังนะคะความดงความดันเบาหวานขึ้นอ้วนเกินไปก็ต้องลดน้ำหนักนะราหูต้องติดต่อกับต่างประเทศอะ ดวงเจ้าชะตาเนี่ยติดต่อกับต่างประเทศแดนไกลหรือต้องไปไปเรียนต่างประเทศเรียนเมืองนอก อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์นะ และก็มาเรือนของกระดุมพระและการเงินเป็นอย่างไรบ้างโหการเงินนี่จะได้โชคชนะสาใหญ่นะในภพกระดุมพระมีเลข ดาวอาทิตย์สนับสนุนเนี่ยเงินทองเนี่ยจะได้ไม่ขาดนะคุณเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคุณทำการค้าคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะเปิดธุรกิจหน้าร้านการค้าขายก็บอกให้ขายออนไลน์ขายลับๆจะประสบความสำเร็จ นะแล้วก็ทำธุรกิจกับส่งออกต่างประเทศนายจะสำเร็จมากเลยอาจารย์นีน่าแนะนำให้คุณทำออนไลน์อะไรแบบอาลีบาบา อีเบย์อเมซอนทำลับๆออนไลน์คุณจะประสบความสำเร็จแล้วคุณไปเรียนรู้ผ่านออนไลน์เอาเองแล้วกันเพราะว่าอาจารย์นีน่าแนะนำแล้ว มาดูในเรื่องของสหัชชะเป็นอย่างไรเพื่อนฝูงบริวารโอ้ย ไอ้มนุษย์ยูทับเพื่อนฝูงบริวารก็เบียดเบียนนะลูกน้องบุตร ลูกหลานธิดาต้องเสียเงินเสียทองกับเครือญาติไม่งั้นเครือญาติก็ต้องมาขอหยิบขอยืมเงิน เอาบ้านเอารถโฉนดที่ดินจำนำให้ญาติพี่น้องเสียทรัพย์ เพราะญาติพี่น้องมาขอความช่วยเหลือเนี่ยโดนเบียดบังความดีความชอบ นะคะบริวารเพื่อนฝูงเนี่ยนะ ก็ลองไประวังนะ พบแล้วเสียหายมากกว่าเพื่อนฝูงก็ตามนะ ถ้าจะพากันลงเหวลงหายนะเพราะเป็นมนุษย์โยเราระวังชวนไปประท้วงประท้วงยาเสพติดการพนันเล่นหวยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนะพบเพื่อนไม่ดีก็พาไปเสียหาย เอ่อมาในภพของปุตตะลูกบริวารคุณเป็นอย่างไรบ้างก็ดีนะ อาทิตย์ กับ ดาวพุธอยู่ลูกเรียนเก่งลูกตั้งใจเรียนลูกมีโอกาสประสบความสำเร็จด้านการศึกษาการเรียนต่างประเทศ สอบข้าราชการหรือว่าลูกสมัครงานไว้ลูกก็จะได้งานทำเนี่ยคุณมีลูกเป็นสีเป็นอุดดีมากเลย อริศัตรูเจ้า ศัตรูมีไหมมันก็มีนะขัดแข้งขัดขาอิจฉาริษยาเนี่ยศัตรูมันมี นะคะก็ช่างมันเถอะเราไปทำบุญแล้วก็แผ่เมตตาให้ศัตรูไปคู่ครองดีมากปีนี้ใครไม่ได้พบคู่จะพบคู่รัก จะได้แต่งงานจะสมหวังเป็นคนขาว อยู่ในศีลในธรรมดีมากมาช่วยกันสนับสนุนให้ร่ำให้รวยเลยนะให้รีบเอานะถ้าเป็นผู้ชายขาวคือถูกจโรกกระรอ รอเลยค่ะ <laughs> ประมาณนี้ ก็ให้บูชาเป็นวัตถุมงคลเสริมดวงนี่เป็นพระศรีอริยเมตไตรของหมอนีน่าแม่นๆเองแหละบูชาของมงคล นะอันมีทิ้งไว้หน้าไทม์ไลน์นะมีเยอะแยะเลยเสริมดวงเสริมบารมีอะค่ะ สามารถติดต่อได้